ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่9ปาปวรรควรรณนา เรื่องที่11ไม่มีที่หลบบาป พระพุทธภาษิต ณอันตลิเข ณสมุทธมัชเช ณปัปพตานัง วิวรังปวิสะ ณวิชตีโสชคติปเทโส ยัตรัตถิโต มุญเจยะ ปาปะกัมมา คำแปล คนที่ทำบาปไว้จะหนีไปอยู่กลางอากาศก็ตาม กลางมหาสมุทรก็ตาม หรือเข้าไปอยู่ในช่องภูเขาก็ตาม ย่อมไม่พ้นจากการให้ผลของบาป ประเทศที่เขาไปอยู่แล้วพ้นจากบาปนั้นไม่มี อธิบายความได้กล่าวมาบ้างแล้วแต่ต้นว่า บาปกรรมเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุด มีอานุภาพมากที่สุด สมดังที่พระศาสดาตรัสว่า นัตถิกัมมสมังพลัง ไม่มีกำลังใดเสมอด้วยกำลังกรรม เมื่อถึงคราวกรรมจะให้ผล ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วย่อมไม่มีกำลังใดต้านทานได้ แม้จะต้านทานก็ต้านทานไม่อยู่ เพราะแรงแห่งกรรมเหนือกว่า จะหนีไปอยู่ที่ใดก็ไม่พ้น เพื่อให้เข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ขอเสนอกรรม 12 มาเพื่อพิจารณาก่อน กรรม 12 จัดตามการที่ให้ผล 4 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมซึ่งให้ผลในปัจจุบัน คือให้ผลในชาตินี้ พ้นชาตินี้ไปแล้วไม่ให้ผล ตัวอย่าง เช่นคนทำกรรมบางอย่าง เมื่อได้รับความทุกข์ทรมานทางกายทางใจเพียงเล็กน้อยในชีวิตนี้แล้ว ก็เป็นอันหมดกัน ไม่ตามไปให้ผลในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป กรณีดังกล่าวนี้พึงเห็นตัวอย่างคนที่มีความดีมาก มีความชั่วเพียงเล็กน้อย หากคนชั่วมากทำความชั่วอย่างเดียวกัน กรรมชั่วนั้นย่อมพาเขาไปนรกได้ พระพุทธองค์ทรงยกตัวอย่างในเรื่องนี้ว่า เปรียบเหมือนเกลือจำนวนเท่ากัน เมื่อใส่ลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆ น้ำนั้นกลับกลายเป็นน้ำเค็ม แต่เมื่อเอาเกลือจำนวนนั้นใส่ลงไปในแม่น้ำคงคา น้ำจะไม่เค็มเลย เพราะจำนวนน้ำท่วมเกลือมากนัก ข้อยกเว้นมีอยู่ว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอาจเปลี่ยนเป็นกรรมอย่างอื่นได้ เช่น อาจแปรสภาพเป็นอุปัชเวทนียกรรมได้ เมื่อตามไปให้ผลในชาติหน้า เปรียบเหมือนคนคนเดียวทำหน้าที่หลายอย่าง เขาถูกเรียกชื่อตามหน้าที่นั้นๆ ในที่นั้นๆ 2. อุปัชเวทนียกรรม กรรมซึ่งให้ผลในชาติหน้าอันถัดไปจากชาตินี้ 3. อปราปรเวทนียกรรม กรรมซึ่งให้ผลในชาติต่อไปไม่มีกำหนด สบโอกาสเมื่อไหร่ให้ผลเมื่อนั้น ซึ่งท่านเปรียบเหมือนสุนัขไล่เนื้อ ท่านเข้าที่ใดกัดที่นั้น กรรมนี้มีโอกาสมากกว่ากรรมอื่นๆ ให้ผลอยู่เรื่อยไปจนกว่าจะหมดกำลังของมัน กรรมชนิดนี้จะไล่ตามผู้ทำอยู่เสมอ บางคราวก็ทิ้งระยะไกล บางคราวก็เข้ามาใกล้มาก จนทำให้บุคคลผู้นั้นฝันดีหรือฝันร้าย ที่เรียกว่ากรรมนิมิต คือกรรมดีกรรมชั่วจะให้ผลมีเงามาให้เห็นก่อนในความฝัน คนฉลาดจึงหมั่นสั่งสมกรรมดีไว้เสมอ เพื่อให้กำลังแก่เนื้อให้มีกำลังวิ่งได้ไกล เพื่อให้สุนัขคือกรรมชั่วตามไม่ทัน สิ่งที่เราเรียกกันว่าเคราะห์ดีหรือเคราะห์ร้าย ซึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นครั้งคราวนั้น ก็ถือเป็นอิทธิพลของกรรมชนิดนี้เอง 4. อโหสิกรรม กรรมที่ไม่ให้ผลอาจเป็นเพราะคอยนานเกินไป ไม่ได้โอกาสให้ผลจนหมดอายุไปเอง หรืออีกนัยหนึ่ง ให้ผลจนเพียงพอแล้วหมดกำลังลง ไม่มีอานุภาพในการให้ผลอีกต่อไป กรรมชนิดนี้ท่านเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่เก่าเกินไป หมดคุณภาพ หมดอายุ หรือเหมือนยาแก้โรคที่เก็บไว้นานเกินไป ไม่มีประสิทธิภาพในการบำบัดโรคอีก จัดตามหน้าที่ 4 1. ชนกกรรม กรรมที่ก่อกำเนิด ส่งให้เกิดในภพต่างๆ อาจเป็นกำเนิดดีหรือกำเนิดเลว กรรมนี้เปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิดทารก บุคคลจะเกิดในที่ดีหรือชั่วก็ด้วยอานุภาพของกรรมนี้ พอให้เกิดแล้วก็หมดหน้าที่ของตน 2. อุปถัมภกกรรม กรรมผู้ช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ กรรมนี้เปรียบเหมือนพี่เลี้ยงนางนม ถ้าได้กำเนิดดี กรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น ถ้าได้กำเนิดชั่ว กรรมนี้จะช่วยไปทางชั่ว รวมความว่าเหมือนพี่เลี้ยงดีและชั่ว ตัวอย่างบุคคลบางคนมีกำเนิดมาดีแล้วในชาตินี้ ก็ทำดีต่อไป กรรมดีของเขาในปัจจุบันนั้นเป็นอุปถัมภกกรรม ช่วยสนับสนุนให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนบางคนเกิดมาในกำเนิดไม่ดี เพราะชนกกรรมไม่ดี มาในชาตินี้ทำความไม่ดีซ้ำเข้าอีก กรรมในปัจจุบันของเขาเป็นอุปถัมภกกรรม ส่งเสริมให้เขาตกต่ำหนักเข้า 3. อุปปีลกกรรม กรรมบีบคั้น นี่ก็เหมือนกัน มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ตรงกันข้ามกับกรรมประการที่สอง ตัวอย่าง คนเกิดมาดีเพราะชนกกรรมดี แต่เมื่อเกิดมาแล้วทำแต่ความชั่ว กรรมชั่วจะกดบุคคลนั้นให้ต่ำลง กรรมนั้นเรียกอุปปีฬกกรรม บางคนได้กำเนิดไม่ดี แต่เมื่อเกิดมาแล้วมีความพยายามดี หมั่นสั่งสมกรรมดี กรรมดีของเขานั้นจะบีบคั้นความไม่ดีเก่าให้หมดไป กรรมใหม่ที่ดีของเขาโผล่เด่นขึ้นมา 4. อุปฆาตกรรม หรืออุปัจเฉทกกรรม กรรมตัดรอน อันนี้เป็นกรรมหนัก ตัดรอนได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ตัวอย่างทางฝ่ายชั่ว เช่น อนันตริยกรรม 5 คือการฆ่ามารดา ฆ่าบิดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนพระโลหิตห่อ และการทำสงฆ์ให้แตกจากกัน บุคคลทำกรรมนี้แล้วย่อมหมดโอกาสบรรลุมรรคผลในชาตินี้ และเป็นอันแน่นอนว่าความดีอย่างอื่นไม่อาจคุ้มครองได้ เขาจะต้องตกนรกโดยไม่ต้องสงสัย ตัวอย่างทางฝ่ายดี เช่น ผู้ได้ฌานสมาบัติ ซึ่งถือว่าเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายบุคคล ตราบใดที่ฌานยังไม่เสื่อม ความชั่วอย่างอื่นไม่อาจทำลายเขาได้ ฌานกรรมนั้นตัดรอนวิบากแห่งอกุศลอื่นเสียสิ้น หากฌานไม่เสื่อม เขาจะต้องไปพรหมโลกอย่างแน่นอน สูงขึ้นไปกว่านั้น หากเขาได้บรรลุอรหัตผล อรหัตผลนั้นย่อมตัดรอนวิบากแห่งกรรมอื่นเสียสิ้น เมื่อพระอรหันต์นั้นละเบญจขันธ์นิพพานแล้ว กรรมชั่วทุกอย่างก็หมดโอกาสติดตาม เป็นอโหสิกรรมไปหมด นี่คือลักษณะของอุปฆาตกรรม หรืออุปัจเฉทกกรรม พูดอย่างโลกโลกอย่างมองเห็นง่าย เช่น คนขอทานที่กลับเป็นเศรษฐี หรือเศรษฐีกลับเป็นคนยากจน นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของอุปฆาตกรรม จัดตามแรงหนักเบาสี่ 1. ครุกรรม กรรมหนัก ฝ่ายชั่วคืออนันตริยกรรม มีฆ่ามารดาเป็นต้นดังกล่าวแล้ว ฝ่ายดีคือ มหคตกุศลจิต ได้แก่ฌานอภิญญาหรืออรหัตตมรรค อรหัตตผล 2. อาจินกรรม กรรมที่ทำจนเคยชิน คือทำเสมอๆ ทำมาก ทำเป็นประจำ เรียกพหุลกรรมก็มี กรรมนี้เมื่อให้ผลย่อมให้ผลยาวนานยืดเยื้อทั้งฝ่ายชั่วและฝ่ายดี กรรมนี้มักก่อให้เกิดเป็นชนกกรรมในส่วนหน้าที่ แต่มีข้อยกเว้นคือไม่แน่เสมอไป กรรมนี้เองที่มักกลายเป็นนิสัย อุปนิสัย หรือวาสนาของคน ที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า a man's second nature การกระทำบ่อยกลายเป็นความเคยชินจนเป็นลักษณะประจำของบุคคลผู้นั้น อุปนิสัยของมนุษย์จะดีหรือเลวขึ้นอยู่กับกรรมชนิดนี้ 3. อาสันนกรรม กรรมที่บุคคลทำเมื่อจวนตาย กรรมนี้มักให้ผลก่อน เพราะใกล้ปฏิสนธิ จิตย่อมหน่วงเหนี่ยวเอากรรมนี้ไว้ในขณะจุติ คือเคลื่อนจากภพเก่า และถือเอาภพใหม่ คือปฏิสนธิ การให้ผลก่อนของกรรมนี้แม้จะมีกำลังน้อย เพราะเป็นกรรมเล็กน้อย ท่านเปรียบเหมือนวัวยืนอยู่ปากคอก แม้จะเป็นโคแก่มีกำลังน้อย แต่เมื่อประตูคอกเปิดออก โคนั้นย่อมเดินออกก่อน เพราะอยู่ปากคอก ถ้ามันไม่ออก วัวอื่นๆที่อัดกันแน่นอยู่ในคอกก็จะต้องดันออกมา เพราะตัวอื่นๆก็อยากออกเหมือนกัน เปรียบเหมือนรถยนต์ติดไฟแดงก็ได้ พอไฟเขียวที่ป้อมไฟเปิดขึ้น รถยนต์คันหน้าย่อมต้องออกไปก่อน แม้จะกำลังน้อยก็ตาม กรรมนี้มีกำลังเพลา เมื่อให้ผลแล้วก็มักหมดกำลัง กรรมอื่นที่มีกำลังกว่าวิ่งออกหน้า กรรมที่มีกำลังสม่ำเสมอคืออาจินกรรม ก่อนตายท่านจึงสอนให้ระลึกถึงกรรมดีเพื่อจิตจะได้หน่วงเอาความดีไว้ จักได้ปฏิสนธิในกำเนิดดี อย่างน้อยชั่วระยะหนึ่ง ถ้าจิตไปหน่วงเหนี่ยวเอากรรมชั่วไว้ ย่อมต้องปฏิสนธิในกำเนิดชั่ว 4. กตัตตากรรม หรือกตัตตาวาปนกรรม กรรมสักแต่ว่าทำ ท่านหมายถึงกรรมที่ทำโดยไม่ได้มีเจตนา กรรมนี้มีผลเบาที่สุด จะให้ผลก็ต่อเมื่อกรรมอื่นๆไม่มีกำลังจะให้ผลอีกแล้ว ที่จัดกรรมนี้เข้าเป็นกรรมอย่างหนึ่งด้วยก็เพราะการกระทำโดยไม่เจตนาบางอย่างมีผลเป็นทุกข์และสุขแก่ผู้อื่นได้เหมือนกัน เช่นโยนก้อนหินไปโดยไม่เจตนาจะให้ถูกใคร แต่เมื่อไปถูกใครเข้าคนนั้นไม่พ้นเจ็บ กรรม 12 แบ่งเป็น 3 หมวด มีข้อความโดยย่อดังพรรณนามานี้ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านพิจารณา และคงจะมองเห็นว่าชีวิตของคนเราจะดีชั่วสุขทุกข์ก็ไม่พ้นกรรม ชีวิตทั้งชีวิตมีกรรมชักใยอยู่โดยตลอด เนื่องจากกรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมาก ผู้มีญาณน้อยยากที่จะมองเห็นโดยตลอด มักจะติดขัดอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง ทางที่ดีสำหรับพุทธศาสนิกก็คือ เชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อน ขืนคิดเองอาจเป็นบ้าได้ เพราะท่านว่าเรื่องกรรมเป็นเรื่องไม่ควรคิดอย่างหนึ่ง กัมมวิปากวิสโย อจินเตโย ญาณของคนธรรมดาไม่อาจมองข้ามภพข้ามชาติไปได้ ระยะที่มองเห็นก็สั้นเกินไป ชีวิตเพียงชาติเดียวของมนุษย์ก็สั้นเกินไป ไม่พอพิสูจน์กรรมโดยตลอดได้ เหมือนดูหนังหรือละครเพียงตอนเดียว ทำให้พิศวงเป็นกำลัง เพราะรู้เรื่องไม่ตลอด ที่ท่านผู้รู้เรื่องตลอดบอกไว้ บางท่านก็เชื่อ บางท่านก็ไม่เชื่อ บางท่านก็เชื่อครึ่งเดียว ประโยชน์จากการศึกษาเรื่องกรรม การศึกษาเรื่องกรรมโดยละเอียดนั้น อย่างน้อยที่สุดทำให้เราไม่ยอมตนให้อยู่ภายใต้อำนาจของความผิดหวัง เราไม่มองโลกและชีวิตอย่างคนสายตาสั้นหรือคนคิดสั้น แม้เราจะผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เราก็เชื่อมั่นว่าผลของกรรมของเรามิได้สิ้นสุดลงเพียงในชาตินี้เพียงชาติเดียว นอกจากนี้ทำให้เราสร้างความหวังขึ้นในชีวิต ไม่ท้อแท้ง่าย เรามีความหวังอยู่เสมอว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง กรรมดีที่เราทำไว้จะต้องสนองเรา การเชื่อเรื่องกรรมทำให้เรากลัวความชั่วแม้ไม่มีใครเห็น และทำให้เรามั่นคงในความดี กล้าทำความดี แม้ไม่มีใครเห็นเช่นกัน เพราะถึงอย่างไรผลของกรรมย่อมฟ้องอยู่เองว่าเราได้ทำกรรมดี หรือกรรมชั่วมาเพียงใด บางท่านจึงกล่าวว่าชีวิตมนุษย์เป็นสนามทดลองแรงกรรม พระพุทธภาษิตเรื่องกรรมที่ยกมากล่าวเบื้องต้นนั้น พระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภชนสามพวกมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ คนสามพวก ดำเนินความว่าภิกษุหลายรูปเดินทางมาเฝ้าพระศาสดาที่เชตวนาราม เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านเลื่อมใสนิมนต์ให้ฉัน ก่อนฉันภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้แสดงธรรมให้ฟังก่อน เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะของทายกผู้ถวาย ขณะที่ชาวบ้านนั่งฟังธรรมอยู่นั่นเอง ไฟจากเตาไฟของหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นติดชายคา เสวียนหญ้าอันหนึ่งถูกไฟไหม้และลมพัดปลิวขึ้นจากชายคาลอยอยู่ในอากาศ หมายเหตุคำว่าเสวียนหญ้ายังไม่เคยพบคำอธิบายว่าหมายถึงอะไร แต่เข้าใจว่าเป็นหญ้าแห้งที่เขาขดเป็นวงกลมเพื่อทำที่รองหม้อข้าวหม้อแกง เมื่อยังไม่ได้ใช้ก็เหน็บไว้ตามชายฝาและชายคา วศิน ขณะนั้นกาตัวหนึ่งบินมาสอดคอเข้าไปในเสวียนหญ้า เกลียวหญ้าพันคอไม่ตกลงมากลางบ้าน ภิกษุทั้งหลายได้เห็นแล้วคิดว่ากรรมนี้หนักหนอ เสวียนหญ้าลอยขึ้นไปพันคอกาในอากาศไม่แล้วตกลงมา เว้นพระศาสดาเสีย ใครเล่าจักรู้กรรมที่กานี้เคยทำแล้ว เราจักทูลถามพระศาสดา ดังนี้แล้วลาชาวบ้านจากไป มุ่งหน้าสู่เมืองสาวัตถี ภิกษุอีกพวกหนึ่งต้องการไปเฝ้าพระศาสดาที่เมืองสาวัตถีเหมือนกัน โดยสารเรือไป เรือหยุดนิ่งในมหาสมุทร คนชาวเรือปรึกษากันว่าคงจะมีคนกาลกันนี คือคนชั่วอยู่ในเรือนี้ จึงจับสลากกัน สลากไปตกแก่ภรรยาในเรือ ซึ่งยังสาวสวยและอายุยังน้อย คนทั้งหลายต้องการเอาใจนายเรือจึงให้จับสลากใหม่ สลากไปตกแก่ภรรยานายเรือถึง3 ครั้ง พวกลูกเรือและคนโดยสารมองหน้านายเรือเหมือนจะถามว่า จะเอาอย่างไรกันนาย นายเรือตรองแล้วจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจให้คนทั้งปวงพินาศลงเพราะคนคนเดียว ข้าพเจ้าจึงสละหญิงนี้ ขอท่านทั้งหลายจงทิ้งเธอลงในมหาสมุทรเสียเถิด คนทั้งหลายจับหญิงนั้นเพื่อโยนลงน้ำ เธอผู้อันมรณะภัยคุกคามแล้ว ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ นายเรือสั่งลูกเรือว่า จงเปลื้องอาภรณ์ของเธอออกเสียก่อน ใส่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์ เอาผ้าเก่าๆให้เธอนุ่ง อันหนึ่ง ข้าพเจ้าไม่อาจเห็นความทรมานของเธอบนผิวน้ำได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงเอาหม้อทรายผูกเชือกเข้า แล้วผูกติดกับคอของเธอ เพื่อจะได้จมไปทีเดียว จงทำอย่าให้ข้าพเจ้าเห็น ลูกเรือได้ทำตามนั้น นางนั้นได้กลายเป็นเหยื่อของปลาแล้ว เรือได้แล่นไปอย่างปกติ ภิกษุทั้งหลายเห็นเรื่องนี้แล้วคิดว่ายกเว้นพระศาสดาเสีย ใครเล่าจักรู้อดีตกรรมของหญิงนี้ เราจักทูลถามความเรื่องนี้กับพระศาสดาที่เมืองสาวัตถี ภิกษุอีก7 รูปไปจากชนบทมุ่งหน้าสู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี เพื่อเฝ้าพระศาสดา เดินทางมาค่ำลงณที่แห่งหนึ่ง เข้าไปขออาศัยวัดแห่งหนึ่งพักนอน ใกล้วัดมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง มีเตียง7 เตียง ภิกษุเจ้าของถิ่นจัดให้พักในถ้ำนั้น ตอนกลางคืนหินก้อนใหญ่กลิ้งลงมาปิดปากถ้ำ ภิกษุเหล่านั้นออกไม่ได้ พวกภิกษุเจ้าของถิ่นช่วยกันผลักก็ไม่ออก ภิกษุเจ้าของถิ่นประกาศให้ชาวบ้านถึง7 ตำบลรอบๆนั้นมาช่วยกันผลักก็ไม่ออก ภิกษุ7 รูปนั้นติดอยู่ในถ้ำ7 วัน ถูกไฟคือความหิวแผดเผาอย่างหนัก ได้รับทุกขเวทนากล้า เกือบจะหมดอาลัยในชีวิต พอวันที่7 หินก้อนนั้นก็เคลื่อนย้ายออกไปเอง พวกภิกษุออกจากถ้ำไปคิดว่า บาปกรรมของพวกเรานี้เว้นพระศาสดาเสียแล้ว ใครเล่าจักรู้ พวกเราจักทูลถามพระศาสดา ดังนี้แล้วมุ่งหน้าไปเมืองสาวัตถี ภิกษุเหล่านั้นทั้ง3 พวกมาพบกันในระหว่างทาง รู้ความประสงค์ของกันและกันแล้ว เข้าเฝ้าพระศาสดา ทูลถามถึงข้อข้องใจของตนตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. กรรมเก่าของกา พระศาสดาตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าในอดีตกาลชาวนาผู้หนึ่งฝึกโคของตนในเมืองพาราณสี แต่ไม่อาจฝึกได้เพราะโคนั้นเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วหยุดเสีย เมื่อเขาตีให้ลุกขึ้น มันเดินไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็หยุดเสียอีก เขาโกรธมาก กล่าวว่า ต่อไปนี้มึงจงนอนให้สบายเถอะ ดังนี้แล้วเผาโคนั้นทั้งเป็น โคถูกไฟคลอกตายในที่นั้น หมายเหตุ มีหลายคนกล่าวว่าคนอินเดียไม่เบียดเบียนสัตว์ และนับถือวัวว่าเป็นพาหนะของพระเจ้า แต่เท่าที่ข้าพเจ้าได้เห็นมา คนอินเดียใช้สัตว์ทารุณเหลือเกิน ทั้งวัวม้าและลา ใช้งานหนักมาก บางตัวล้มลงขณะที่ลากเกวียนอยู่ เพราะหนักและเหนื่อยเหลือเกินจนทนไม่ไหว ถึงกระนั้นเจ้าของก็ยังตีให้เดินต่อไป บางตัวลากเกวียนจนหนังคอเปื่อยไปหมด อย่าพูดเพียงสัตว์เลย แม้คนชั้นกรรมกรก็ทำงานหนักเกินไป วศิน ชาวนาผู้นั้นเกิดในนรกนาน ขึ้นจากนรกมาเกิดเป็นกา ถูกไฟคลอกตาย7ครั้งแล้ว ด้วยเศษกรรมที่เหลือ 2. กรรมเก่าของภรรยานายเรือ ในอดีตกาลภรรยานายเรือเป็นบุตรีของคหบดีคนหนึ่งในเมืองพาราณสี นางทำงานทุกอย่างด้วยตนเอง เช่นตักน้ำ ซ้อมข้าว ปรุงอาหารเป็นต้น นางเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง มันรักนางมาก นั่งดูนางทำกิจต่างๆอยู่ตลอดเวลาไม่เคยห่างเลย เมื่อนางนำอาหารไปให้สามีที่นา หรือไปเก็บผัก สุนัขจะตามไปด้วยทุกหนทุกแห่ง จนพวกหนุ่มๆล้อกันว่า แน่พ่อเว้ย พรานสุนัขออกแล้ว วันนี้พวกเราต้องได้กินข้าวกับเนื้อเป็นแน่ หลายครั้งเข้านางขวยเขินเพราะคำพูดของคนเหล่านั้น จึงเอาก้อนดินบ้าง ท่อนไม้บ้างไล่ตีให้มันจากไป มันไปได้หน่อยหนึ่งก็หวนกลับมาหานางอีก ทราบว่าในชาติที่3นับจากชาติปัจจุบันไป สุนัขนั้นเคยเป็นสามีของนาง มันจึงไม่อาจตัดความรักได้ จริงอยู่บุคคลที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏอันกำหนดได้ยากนี้ คนที่ไม่เคยเป็นสามีภรรยากันนั้นย่อมไม่มี คือไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นสามีภรรยากัน อย่างไรก็ตาม คนที่เป็นญาติกันในชาติที่ใกล้ย่อมมีความรักอันแน่นแฟ้นกว่า ด้วยเหตุนี้สุนัขนั้นจึงไม่อาจตัดความรักในนางได้ วันหนึ่ง นางเอาอาหารไปให้สามีที่นา เอาเชือกไปด้วย เมื่อให้อาหารแก่สามีแล้ว เอากระออมเปล่าไปยังท่าน้ำแห่งหนึ่ง เอาทรายใส่จนเต็ม แล้วเอาปลายเชือกผูกเข้ากับปากหม้อ เรียกสุนัขเข้ามาใกล้ มันดีใจว่านานเหลือเกินแล้วไม่เคยได้ยินเสียงอันแสดงความปราณีอย่างนี้จากนายของมันเลย จึงกระดิกหางเข้าไปหาอย่างมีความสุข นางเอาปลายเชือกข้างหนึ่งผูกคอหมาแล้วผลักกระออมลงน้ำ สุนัขนั้นก็ถูกดึงลงน้ำด้วย มันจมน้ำตาย ด้วยกรรมนี้นางหมกไหม้อยู่ในนรกนาน เพราะเศษกรรมที่เหลือจึงถูกถ่วงน้ำด้วยหม้อทรายมาถึง100 ชาติแล้ว 3. กรรมเก่าของภิกษุ7รูป ในอดีตกาลเด็กเลี้ยงโค7คน ในเมืองพาราณสีเที่ยวเลี้ยงโคอยู่คราวละ7วันใกล้ดงแห่งหนึ่ง วันหนึ่งพวกเขาได้พบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่งจึงชวนกันไล่ตาม เหี้ยวิ่งหนีเข้ารูในจอมปลวก พวกเด็กคิดว่าจะจับพรุ่งนี้ จึงช่วยกันเอาใบไม้อุดรูทั้ง7รูแล้วจากไป วันรุ่งขึ้น เด็กพวกนั้นไปเลี้ยงวัวเสียที่อื่น ลืมเสียสนิทว่าอุดรูเหี้ยไว้ พอวันที่7จึงกลับมาที่เดิมอีก จึงนึกได้ ช่วยกันเอาใบไม้ออก เหี้ยอดอาหารอดน้ำ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกคลานต้วมเตี้ยมออกมา พวกเด็กรู้สึกสงสารจึงไม่ได้ทำร้ายมัน ปล่อยมันไป เด็กพวกนั้นไม่ได้ไหม้ในนรกเพราะไม่ได้ฆ่าเหี้ย แต่ได้ถูกขังครั้งละ7วัน อดข้าวอดน้ำมา14ชาติแล้ว เด็กเลี้ยงโค7คนนั้นคือภิกษุ7รูปที่มาติดอยู่ในถ้ำนั่นเอง ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามขึ้นว่า สถานที่ที่พ้นจากกรรมไม่มีหรือ พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย บรรดาที่ทั้งหลายมีอากาศเป็นต้น ไม่มีที่ใดเลยที่จะหลบผลของกรรมได้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ณอันตะลิเข ณสมุทธมัชเช เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ